ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ นายอิทธิพล ตรีวสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมตรวจและก็รับรถบรรทุกขยะมูลฝอย และรถฉีดล้างท่อระบายน้ำแบบเคลื่อนที่ได้ ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2555 เพิ่มเติมฉบับที่ 1 ซึ่งเป็นการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2555 เพื่อใช้ในการจ่ายสำหรับจัดซื้อค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างประเภทค่าครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่งจำนวน 4 รายการ ได้แก่รถยนต์บรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดท้ายชนิด 6 ล้อจำนวน 5 คัน รถยนต์บรรทุกเทท้ายชนิด 6 ล้อจำนวน 1 คัน รถยนต์ปิกอัพบรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดขยะชนิด 4 ล้อจำนวน 3 คัน และรถยนต์บรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดท้ายอีกจำนวน 1 คันทางนี้โดยได้มีการดำเนินการจัดซื้อครุภัณฑ์ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ก็ยังมีรถฉีดล้างท่อระบายน้ำแบบเคลื่อนที่ได้ พร้อมอุปกรณ์การจัดซื้อในครั้งนี้ด้วย เพื่อนำไปใช้เป็นภารกิจการบริการเก็บขนขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลของเทศบาล ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการรองรับกับปริมาณขยะในชุมชน และรวมถึงตามงานเทศกาลต่างๆที่เกิดขึ้นประมาณ 170 ตันต่อวันเลยทีเดียวค่ะ